บางทีความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตามอะไรใหม่ๆ แต่คือการได้หยุด หยุดเวลาไว้สักวัน แล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง อย่างที่เราสองคนได้มาหยุดอยู่ที่อวานี่พัทยา ในคลาส A Day of Balance เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เราขอมาเล่าความสุขใจของคลาสนี้ผ่านคลิปนี้ เริ่มต้นด้วยมาสเตอร์ธันวา จะพาเราพักกายปล่อยใจไปกับพลังของ Sound Healing ทุกคลื่นเสียงจากธรรมชาติ จะค่อยๆ ละลายความตึงเครียดในใจ
ต่อด้วยโค้ชวีระวิลัน ผู้เชี่ยวชาญสุคนธบำบัดด้านกลิ่น ผ่าน Essential Oil สารสกัดบริสุทธิ์จากธรรมชาติ
พาเราสูดลมหายใจที่เต็มไปด้วยความสงบ เหมือนได้ฟอกปอดกอดไว้ด้วยกลิ่นจากธรรมชาติ ปรับความสมดุลอารมณ์ได้ดีเลย ปิดท้ายด้วยโค้ชอรวรรณในคลาส Mandala and Oracle การได้จัดดอกไม้ อ่านไพ่ ปลดปล่อยความสวยงามจากจิตใจ ให้ร่างกายและจิตวิญญาณเบาลง เป็นวิชาตัวเบา ผ่อนทุกอย่างที่หนักให้เบาลง เหมือนกายและใจเราจะลอยได้ และจุดไฮไลท์ที่เราชอบมาก ไอซ์บาธที่ไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่เรามี Sound Healing ประกอบตลอดการแช่ ทุกความอักเสบจากกายและใจ ละลายหายไปพร้อมน้ำแข็ง เป็นหนึ่งวันที่ทำให้เราได้กลับออกไปด้วยร่างกายที่เบา จิตใจที่ใส และหัวใจที่บริสุทธิ์ ดีใจที่ได้มา balance ชีวิตกับ session นี้จริงๆ สำหรับใครที่สนใจคลาสต่อไป สามารถจองตรงผ่าน inbox เพจอวานี่พัทยาได้เลยนะ